What the fuck? <laughs>
Get me a parachute.
โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในเกม GTA V นะครับผมโหมดออฟไลน์เออเรามาอยู่กับเออไมเคิลคนเดิมอีกแล้วนะ ดูไม่เจอนานนี่โอ้โหหนวดเผ้ายาวเลย ดูดินี่หนวดหรือสาหร่ายวะ <laughs> โอ้โห ยาวยังกับอะไรเลยนะ โอเค วันนี้ก็จะมาแต่งรถเหมือนเดิมนะผมโดย part ไอ part สี่ใช่ไหมเป็นรถเอ่อทัฟเฟเดอร์ใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยว part นี้จะเป็นรถเอ่อ Entity ใช่ไหม XF Entity นะครับผมวันนี้ โอเค นี่เพิ่งถอยมาเรียบร้อยเลย ถอยนี่คือนี่ให้ถอย ถอย <laughs> อะไรวะ งงแป๊บ โอเค ไปแต่งรถกันดีกว่า เออนี่อยู่ไหนวะ เอาที่ใกล้ๆหน่อยนะข้างหน้านั่นน่ะโอเคไป จอดทางไหนวะ อ่าอันนี้เออเนี่ยแหละ เออจะอะไรเยอะแยะ โอเคผมก็มาแต่งรถ Entity กันก็วันนั้นไอ้ Adder นั้นเหยียบประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกับร้อยสามสิบใช่ไหมผมปลายๆประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวมาดูครับผมว่าวันนี้ Entity เนี่ยจะเหยียบเอ่อเท่าไหร่กันเออแล้วแต่งแบบ full mod ไปเลยกันนะผม จัดไป โอ้โหรถสวยนะ สุดยอดเลยที่จอดไว้หน้าทางเข้าเมื่อกี้ overflod Entity XF นะผมเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะคันหนึ่งครับ โอเค มาอาโมอ่ะจัดเต็มอ่ะจัดเต็มแน่นอนนะครับ แต่งแบบจัดเต็มเลยดีกว่านะครับผม เลสเบรกไปด้วย แล้วก็ bumper มีแบบเดียวด้วยเหรอ รู้สึกว่าในโหมดออนไลน์นี้คันคันนี้หลายไอ้ก็แพงอยู่นะ แต่ว่าผมไม่เคยซื้อนะครับในโหมดออนไลน์ ออนไลน์ที่เคยซื้อก็ที่ลงไปใช่ไหมรถแพงๆก็มี Turismo R นะผม แล้วก็ ที ยี่สิบ แต่ว่าขายไปแล้ว ขายไปซื้อ Gotti เอ็กซ์ แปดสิบ ครับผม โอเค ก็ตอนนี้เดี๋ยวว่าจะอัดอยู่เหมือนกันนะ อัดไอแต่งรถ P-Sitter นะผม แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถเอ่อตระกูลคล้ายพวก Ferrari เข้ามานะครับผม ไม่นานแน่เดี๋ยวเข้ามาแล้ว น่าเป็นเออคันที่สามแล้วแหละมั้งที่เขาจะอัพเข้าหลังจาก patch ไอ้นี่มา patch อะไรนะ patch ใหม่อ่ะที่มันมีรถใหม่มา ก็เดี๋ยวไอเดี๋ยวรอดูก่อนละกันว่าจะ P-Sitter หรือว่าไปรอ Ferrari คันเดียวนะผม โอเค แต่แต่ก็อันนี้ไปแล้วกันครับผม แล้วก็ไฟก็เป็นไฟนีออนนะ ไฟซีนอนไม่นีออน เออ นี่นีออนนี่นีออนเหมือนเดิมเลย color เดี๋ยวว่ากันทีหลังนะผมก็เดี๋ยวดูกันว่าสีรถจะเอาสีอะไร ฮ่าฮ่าฮ่าสเปรย์ไว้เดี๋ยวพวกตระกูลสีเนี่ยไว้ที่หลังเลย โอเค สปอยเลอร์อ่าฮะ นี่สปอยเลอร์นี้เลย ครับผม สวยแจ่มถือว่าแจ่มว้าวเหมือนกันนะ อันนี้ใช้ได้เลยนะ Transmission โอเค ถึง full mod แล้ว full mod นี่คือจัดเต็มเลย แต่งสุดทุกขั้นนะครับผม แต่งสุดทุกขั้นเลย เอา High End ดิระดับเออระดับนี้ต้อง High End แล้ว ไม่มีระดับแบบรถกระจอกหรอกนะ หรือเปล่า เอ้ย เอาไหนดี ไม่อยากจะซ้ำไง อยากจะแบบหนึ่งรถก็หนึ่งล้อไปเลย ไม่อยากจะไปซ้ำกันทุกคันนะ ถ้าไม่สวยขออภัยด้วยนะ พอดีแต่งรถไม่สวยเหมือนกันนะ ผมเป็นคนที่แบบพอเล่นกับน้อง เออ น้องก็บอกแต่งรถอะไรไม่มีความสวยงามในรถเลย Oh the fuck ให้กำลังใจได้ดีมาก เฮ้ย ไม่น่าใส่ยางไอ้นี่ก็เลย ลืมโหลด โหลดไม่ได้ ช่างแม่ง ช่างแม่งมันนะครับผม โอเค มา ต่อมา อ่า เข้ากันหมวดสีรถแล้ว หมวดสีนะครับ สีอย่าป่วนแล้วกัน ไม่มีสีอะไรหรอก ไม่ต้องไปป่วนมันนะครับผม <laughs> โอเค respray แต่งได้สีเดียวนี่หว่า โคม โอ้โห โคม โคมขอบาย เน้น ผมจะแต่งแบบแนวสีแรด้วยเลยนะครับผม สีแรเหมือนแบบ แบบว่า อย่างเช่น เออ เอาเป็นสี เห็นสีนี้ไหม ประมาณสีนี้ครับ แต่ว่าสีเหลือบ สีเหลือบก็คือสีเงาอ่ะ สีเงาของรถอ่ะ จะเป็นอีกสีหนึ่งเนี่ยผมก็เนี่ยเรียกว่าสีแรของเกมนี้เลยนะ โอเค ผมจะแต่งแนวสีแรนะครับผม ใช้เป็น metallic ใช่ไหม เออ ประมาณ black ก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยว โอเค สมมติผมเอา black นะ โอเคครับผม ก็สอนทำสีแรด้วยเลยกัน อีกรอบหนึ่งนะที่เคยลงไปแล้ว ตอนนั้นให้ ให้ไอ ไอท็อปมันทำใช่ไหม เออ แต่ว่าบางทีมันทำเร็วไป โอเค เดี๋ยวผมมาสอนใหม่เลยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ก็ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มานี่อีกรอบนะครับ เข้ามาที่ เออ Peerless Gain นะ อ่า เนี่ยแหละ ดูนะ ตอนแรกมันสีดำใช่ไหม มันเป็น Cast Iron Silver นะ สีเหลือบ เราจะเปลี่ยนสีเหลือบเป็นสีอื่นกันนะ เอาดิ สีหลักสีดำแต่สีเหลือบ อ๋อ เอาดิ เริ่มสีอื่นแล้วเนี่ย เป็นไงอ่ะ เนี่ยผมไหมนะ กลายเป็นสีนี้เลย สีหลายสีแล้วเนี่ย ก็คือเนี่ยผมก็คือสีหลักตัวรถสีดำ แต่ว่าสีเหลือบจะทำให้แบบกลายเป็นสีอื่นเลยทีเดียว ถือว่าแจ่มใช้ได้นะผม ก็เดี๋ยวรอบนี้เอาเป็นสีเอออะไรดี คันที่แล้วมันสีฟ้าใช่ไหมเดอร์ อ๋อ ไม่น่าสืบเลย lime green แน่นอนครับรอบนี้ เฮ้ยแต่รอบที่แล้วมันก็ฟ้า lime green ไม่ใช่เหรอ เออแต่ช่างเถอะเอาเนี่ยแหละนะ แล้วก็ไปนีออนหน่อยไหนว่าไหนไรโอเค neon color เอาเป็นสีอะไรดี สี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 อ่ะสีออกเหลืองๆหน่อยแล้วกันให้มันตัดกันบ้างนะครับผม โอเค สีล้อไหม สีล้อไม่ มันจะเปลี่ยนไปทั้งแม็กมันเลย โอเค ก็เท่านี้นะครับผม อ่ะไป โอเค ต่อไปก็ไปเป็นการลองรถนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้ไงนะ ดูดิ สีดำแต่พอนะ งอ งอ สวยปะล่ะ เอาดิ โอ้โห ดูดูความวิงวับ เอาข้างหน้าสีดำเห็นไหม ข้างหน้าสีดำไหมครับผม พอ พอ พอเหลือบๆมาสีเขียว ไอ้จ้า โอ้โห โคตรสุดยอดในความสวยของแห่งสีนะ ถือว่าเข้าขั้นนะครับผม แต่งเข้าขั้นกันเลยทีเดียว โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเจอที่ลองรถอีกเช่นเคยนะผม โอเค เดี๋ยวไปเจอทางนู้นแล้วครับผม เดี๋ยวผมเข้าไป เจอกันนะครับ โอเคครับผม มา เราไปลองรถกันดีกว่า ว่าเหยียบกันเท่าไหร่นะครับผม โอเค ตอนนี้ศูนย์นะฮะ ไปแล้วครับ อืม อืม โอ้ย โอ้ย สำลักเลย โอเคมา ไปแล้วครับ ตอนนี้เท่าไหร่วะ โอ้โห ทำไมมันมองยากจังวะ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่ครับ ดูไม่ออกนะครับผม จังหวะนี้นะฮะ ดูไม่ออกนะครับผม เท่าไหร่ ผมว่ายังไม่สุด ผมว่ามันต้องมีเยอะนี่ What the hell Holy shit man เอาใหม่ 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 ร้อยนะครับ ตอนนี้ร้อยนะครับผม ร้อยสิบครับ ร้อยสิบครับผม จังหวะนี้นะฮะ จะขึ้นร้อยยี่นะครับ เอาเลยครับผม จะขึ้นร้อยยี่นะฮะ ร้อยยี่แล้วครับผม ไปครับ ร้อยยี่ครับ ลงนี้เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบหน่อยๆนะครับ ไปครับ ยาวไปครับผม ยาวไปครับ เอาแล้วครับผม เริ่มเสียงเครื่องเริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้น เท่าไหร่ครับ ร้อยยี่ จะร้อยยี่สิบห้านะครับ ฮะ จะร้อยสามสิบนะครับผม ร้อยสามสิบไหมครับ ประมาณร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้านะครับผม พอๆเอ่อ แอดเดอร์เลย แอดเดอร์อาจจะร้อยสามสิบนะ ครับผม ตอนนี้ร้อยยี่นะครับ ร้อยยี่นะครับผม ครับ ร้อยยี่ฮะ มาถึงจุดมีหมอกแล้วนะครับผม ไปครับ ไม่ถึงร้อยประมาณ เอ่อ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบ อุ้ย เอาแล้วไอ้หมาสองตัวนี้เราแหมเฮ้ย โอ้ย คือไรวะ ไปครับ ตอนนี้ไม่ ตอนนี้ไม่นะครับผม ฮะ ประมาณร้อยยี่ ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิถนนนะครับผม ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ <laughs> โอเคครับผมก็สรุปว่าอยู่ประมาณ ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถึง ร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะครับผม สำหรับรถ Entity XF นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าการแต่งรถของผมนะฮะ ก็มาดูแล้วก็มาดูด้วยนะครับว่าจะเหยียบเท่าไหร่อะไรบ้างนะครับผม เจอกันใหม่ part หน้าผม part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม